สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่หมีจูจะพาน้องๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน เราไปฟังกันเลย
อ้ายแย่แล้วถุงยางอนามัยแตก แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี พี่หมอครับ ผมมีเรื่องกังวลใจครับ เมื่อคืนเกิดอุบัติเหตุถุงยางอนามัยแตกครับ ผมกังวลใจมาก ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ
หนูกลัวมากเลยค่ะ ไม่ได้ทานยาคุมกำเนิดมาก่อนด้วย กลัวว่าจะท้องค่ะ กังวลใจมาก ไม่อยากท้องตอนนี้เดี๋ยวเรียนไม่จบ พ่อแม่ต้องว่าแน่นอนเลย
ใจเย็นๆก่อน พี่ยินดีให้ความช่วยเหลือและให้คำแนะนำ พี่จะให้น้องผู้หญิงเนี่ยกินยาคุมฉุกเฉินนะคะ โดยยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ยหนึ่งแผงเนี่ยจะมีทั้งหมด2เม็ด ให้น้องๆกินยาคุมกำเนิดเม็ดแรกทันที หรือภายใน 72 ชั่วโมง หลังจากมีเพศสัมพันธ์ และเม็ดที่2เนี่ยกินห่างจากเม็ดแรก 12 ชั่วโมง ถ้าน้องรีบกินเร็วอ่ะก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพในการช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ได้ดีขึ้นนะคะ แต่ไม่ควรกินยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินหนึ่งครั้งภายใน 1 เดือนนะ เพราะอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้ในอนาคต ซึ่งอันตรายถึงตายได้เช่นกัน ถ้าหากรับประทานเข้าไปอ่ะแล้วอาเจียนออกมาน่ะให้ทิ้งยาแผงเดิมแล้วไปซื้อยาแผงใหม่ มาเริ่มกินเม็ดที่หนึ่งอีกรอบนะคะ น้องผู้หญิงทานยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินเม็ดแรกได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ง่ายนิดเดียวเข้าใจกันไหม ไหนลองช่วยพี่เลือกหน่อยสิว่า ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินนั้น ต้องกินเม็ดที่ 1 ภายในกี่ชั่วโมง หลังจากมีเพศสัมพันธ์ ระหว่างข้อ 1 กินภายใน 72 ชั่วโมง หลังมีเพศสัมพันธ์ หรือข้อ 2 กินหลังมีเพศสัมพันธ์ 72 ชั่วโมง เก่งมากๆเลยค่ะน้องๆ ตั้งใจฟังกันแน่ๆเลย ตอบถูกแบบนี้ โดยปกติไม่แนะนำให้กินยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะคะ กรณีเดียวที่แนะนำคือกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน เมื่อมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้วางแผนมาก่อน และก่อนกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน ควรปรึกษาแพทย์ พยาบาล หรือเภสัชกรก่อนทุกครั้งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะน้องๆ ลองกลับไปทบทวนแล้วมาตอบใหม่อีกรอบนะคะ โดยปกติไม่แนะนำให้ใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะคะ กรณีเดียวที่แนะนำคือ ใช้เมื่อมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้วางแผนมาก่อน และก่อนกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน ควรปรึกษาแพทย์ พยาบาล หรือเภสัชกรก่อนทุกครั้งนะคะ